ต้องบอกว่าผิวคล้ำหรือเปล่าอ่ะคล้ำก็เนียนหรือเปล่า
เอ้ย
เอาไฟออกถึงจะได้
ลองลิ เดี๋ยวก่อน
เอาไฟออก
ต้องลองลิเกจีบด้วย
ผมชื่อ
อ่า
ได้
ไม่เอาแล้วอายเขา ร้องก็เสียงแป่นน่าเกลียดมากถามที่ถามอย่างนี้ต้องบอกว่า
จ้ะ
ค่ะ
บอกยอมรับเลยว่าเราเป็นคนเจ้าชู้
เมื่อก่อนค่ะเมื่อก่อนเมื่อก่อนค่ะ
อ่าเมื่อก่อนเป็นคนเจ้าชู้นะ เคยรักใครจริงไหม
ก็รักนี่เนี่ยเบอร์หนึ่งที่บอกอะค่ะรักรักพระเอกลิเกคนนี้มาก มากจริงๆ
อืม แล้วยังไง มันถึงขั้นไหนฮะความรักของเรา ที่บอกว่า
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่คน
คือเบอร์หนึ่งนี่รักจริงเลย
รักมาก
รักมากอืม
หมายแต่งงานกันเลยถูกใจเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยชีวิตนี้ฝากไว้กับเขาเลย
ค่ะ
ครับ
แต่สรุปคุณรู้ไหมคะว่าผู้ชายคนนี้มีเมียแล้ว
อ๋อ เหรอ
ตกใจมากอายุเท่ากัน
อืม
อายุเท่ากันแต่เขา
สิบเก้า
อ่านะตอนนั้นนะคะมันก็กระย่างยี่สิบแล้วประมาณนั้นนะ
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็มีลูกแล้วด้วยอ่ะโอ้โห
โอ้ย
งงมากเลย
แอบรักเขามากี่ปี
เขาก็ต่างคนต่างรักกันนะเจอแล้วปิ๊งแล้วนะ
ต่างคนต่างรักกันอ่ามากี่ปีฮะ
ประมาณเกือบสองปีกว่าๆไม่รู้เลย
โดยที่ไม่รู้เลย ว่าเขามีเมียมีลูกแล้ว
ไม่รู้เลยแต่มีคนพูดให้ให้ได้ยินเหมือนกัน
อ่า
มันไม่เชื่อมันเหมือนคนตาบอดหูหนวกตาบอดจริงๆ
อืม
ค่ะ
นะตอนนั้นไม่ฟังไม่สิ้นแต่วันวันหนึ่งอ่ะมันเห็นรูปอ่ะคนเอามาให้ดูเลยเนี่ยอ่ะเมียเขาลูกเขาแล้วเขายืนอยู่ด้วยกันเนี่ย
โอ้โห ครับ
ช็อกนะ มันเหมือนน็อกเลย ร่างกายก็ไม่ดีอยู่แล้วใจมันก็ไม่ดีด้วย
ค่ะ อือ
มัน
อืม
ฮึ
เริ่มแบบป่วยทั้งใจและกาย
อือฮึ
ณตอนนั้น
อืม
นอนโรงพยาบาลไม่ว่าเล่นเลยอ่ะ มันมันเศร้ามาก
แล้วงานการเป็นไงฮะตอนช่วงนั้น
มันไม่อยากทำมันทำก็ไม่มีชีวิตจิตใจแต่คนดูไม่รู้เลยเวลาขึ้นเวทีจริงๆอ่ะเราจะตายอยู่แล้วด้วยใจและใจทั้งกายทั้งกายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ไหวแล้ว
ตอนนั้นตอนนั้นหนุ่มคนนั้นรู้หรือยังคะว่าเรารู้แล้ว
อืม
รู้แล้ว
แล้วเขาทำยังไงบ้าง
เขาไม่โทรไม่อะไรเลยแต่แต่ถามว่าเขารักเราไหมรักแต่ถามว่าเขาทิ้งเมียเขาได้ไม่ได้
อืม
ก็ต้องเลือก
โอ้ เขาเขาก็ต้องเลือกอะเราก็ไม่ยอมเป็นน้อยใครอยู่แล้วอะมันรู้สึกว่าเฮ้ย
อือฮึ
ถูกถูกถูกอืม
รักเราเลือกเราสิ
อืม
แต่มันยากเหลือเกินเขามีลูกแล้ว
อือฮึ ค่ะ
ใช่ไหมคะ มันมันความรู้สึกว่าคนดูจะไม่รู้เลยว่าเราเจ็บปวดแค่ไหน
อืม
มันมีอยู่ช่วงหนึ่งซึ่งมันมองไม่เห็นใครเลย
อือฮึ
มันมันท้อแท้จิตใจมากพี่คิดจะกินยาตายเลยนะ
จริงเหรอ
อืม
ณตอนนั้นมันมันเหมือนแบบว่ามันคิดมันเด็กๆอ่ะมันก็เหมือนว่ามันอยู่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อความเป็นวัยรุ่นแล้วก็จะโตถูก
ค่ะ ค่ะ
ก็สิบเก้ายี่สิบใช่ไหมฮะอืม
ต้องไหมคะ ใช่มันเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อจริงๆ
ใช่
อืม
ถามว่าโตไหมณตอนนั้นพี่ว่าพี่ก็เริ่มโตแต่มันเหมือนคิดไม่ได้มั้งมันเป็นเป็นช่วงเวลานิดเดียวที่แบบเฮ้ยฉันไม่อยู่แล้ว
ค่ะ
ตั้งใจเลยพี่จะต้องกินยานี้แล้วไม่ไม่อยู่แล้ว วันหนึ่ง กลางคืนอ่ะพี่มีความรู้สึกว่าพี่จะย่องย่องมามากินยาเนี่ย
ค่ะ
พี่ตื่นมาพี่เห็นแม่พี่เลย
อืม
คนที่รักที่สุดเนี่ยคือแม่เราเนี่ยเนี่ยที่นั่งนอนอยู่ข้างๆเหมือนเหมือนเฝ้าเราอยู่อย่างเงี้ยเออลูกไม่สบายนะลูกป่วยนะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรแล้วแต่ภาพแรกที่เห็นที่คิดจะกินยาแม่นอนอยู่
อืม อืม
มีความรู้สึก เฮ้ยคนที่เราควรจะรักที่สุดคือครอบครัวคือแม่
ค่ะ
ไม่ใช่เขาคนที่หลอกลวงเรา ตอนนั้นพี่คิดได้ทันทีว่า เราทำแบบนี้ไม่ได้
อือฮึ
ไม่ได้จริงๆ
ค่ะ
พี่ต้องอยู่ มีความรู้สึกว่า ถ้าไม่มีแม่วันนั้น
อืม
แม่อาจจะไปนอนห้องแม่หรืออะไรไม่ได้มาเฝ้าเรา
ครับ
ค่ะ
อาจจะฆ่าตัวตายก็ได้
อาจจะไม่มีจิ้งหรีดขาววงเทวันจนถึงทุกวันนี้แน่นอน
ไม่มี ไม่มีไม่มีแต่ต้องบอกน้องๆว่า
อืม ครับ
บางทีเราขาดสติ
ค่ะ
เราคิดว่าผู้ชายคนนี้เรารักที่สุดมันไม่ใช่หรอก ถ้าใครจะคิดฆ่าตัวตายนะ พ่อแม่ของเรารักเราที่สุด
ครับ
ค่ะ
ถ้าคุณทำอย่างนี้นะคุณบาปด้วย
อืม
แต่คุณไม่คิดเหรอว่าคนที่เสียใจตามมามีอีกเยอะมากๆเลย
ใช่ ใช่ผ่านเรื่องราวความรักเจ็บปวดครั้งนั้นไปแล้วเข็ดไหมคะ
อืม
เข็ดสุดๆ
อืม
อืม
จริง
อ๋อเหรอ
อืม
ๆพอพอพอหลุดจากตรงนั้นมานะทหารตำรวจราชการนักโอ้โหพอพอพี่เริ่มมีชื่อเสียงเป็นนักร้องเต็มตัวมีชื่อเสียงนะ
ครับ มีไหมมีเข้ามาอีกไหม ฮะ ครับ
ค่ะ
โอ้ยเข้ามาเยอะมากแต่ล้วนแล้วมีเมียแล้วทางนั้นเลยอีกแล้วชีวิต
อืม
อื
พี่อ่ะ
ม
เป็นอย่างนั้นทุกทุกทีเลยพี่รู้สึกว่า
โถ
อ่า
มันจะอาภัพไปถึงไหนเนาะชีวิตอะไรอย่างเงี้ยสดๆไม่มีบ้างหรือ
มี
อะไรเงี้ย
ยังมีอยู่
แม่
มีอยู่อีกเยอะเลยทีเดียว
จริงเหรอ
แม่
แต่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 ไม่ใช่ผมไง
จริงจริงเหรอ
แม่
ก็ไม่รู้ว่ากันไปใช่ไหม
แม่งั้นก็แสดงว่าตอนนี้ยังไม่มีแฟนเป็นตัวเป็นตนใช่ไหมคะ
พี่ ยังยังค่ะ ไม่มีไม่มีไม่มี
อ๋อ
มีคนมาจีบไหมฮะตอนนี้ตอนนี้มีโทรศัพท์ที่หนุ่มๆโทรมาหาทุกวัน
เพราะว่า อืมมี มีมาดมๆแล้วก็จากไป
อืม
แต่ถามว่าตอนเนี้ยอยากมีแฟนไหมอยากมีค่ะ
ฉันเห็นว่า
เอ้างั้นถามเรื่อง
อ้าวบอกสเปคสเปคสเปค
อ้าว
สเปคเลย
บอกเลยค่ะ
สเปค
ผู้ชายในฝันสไตล์ จิ้งหรีดขาวเป็นไงฮะ
รูปร่างหน้าตาก่อนรูปร่างหน้าตา
เมื่อก่อนน่ะ
ยังไงคะ
ต้องบอกเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนต้องหล่อหุ่นดี
ค่ะ ค่ะ
ร่ำรวย
ค่ะ
อ่า
เข้าใจเราเยอะ
ค่ะ
โอ้โห
เหลือเกินสเปคค่ะ
ครับนี่ทุกคนนะทุกคนคิดอย่างนี้หมด
ค่ะแต่ตอนนี้
ใช่ไหม
นะฮะ ฮะ
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้
ตอนนี้เหรอ
ค่ะ
ครับ
เอาเหอะอะไรก็มาเหอะ
ขอให้มีค่ะขอให้โสดขอให้โสด
เออแต่ว่าขอโสด
อ่า
ขอโสด
พี่เน้นนิดนึงเพราะว่าชีวิตพี่รับไม่ได้เลยเนี่ย
จะขาวจะดำไม่เป็นไร
ค่ะ
ไอ้เนี่ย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 
สูงไหมฮะ
สูง
อ่ะ
หน้าตาตีๆหรือหน้าตาไทยๆโอ้
มันต้องไทยแล้วก็คม
อ๋อ
สองในสาม
แม่ พูดถึงเรื่องหนุ่มๆมีข่าวอีกแล้วค่ะครู
ครับอืม
จ้ะ
คือ คนในข่าวเนี่ยที่เราจะพูดถึงกันเนี่ยนะคะไม่ใช่หนุ่มๆ
ครับ
อ่า
อืม
แต่เป็นเสี่ย
อาเซียเหรอ
มีข่าวว่า
อืม
เสี่ยออกทุนทำอัลบั้มให้
จริงค่ะ
ฮะ
จริงค่ะ
ฮะ
ก็เนี่ยอัลบั้มชุดนี้ให้มาล้านหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านบาท
ให้สำหรับทำอัลบั้มใหม่นี่
ถูกถูกค่ะ
อัลบั้มใหม่ชื่อว่าอะไรคะ
อืม
จิ้งหรีดขาวสะบัดบ๊อบ
โอ้ยสะบัดบ๊อบสะบัด
อ๋อ
นิดนึงลากยาวนิดนึงอ่ะ
ยังไงฮะมีที่มาที่ไปยังไงคุยกันยังไงฮะถึงเสี่ยคนนี้เขาถึงได้ใจดีขนาดนี้
ออกทุนให้
ต้องบอกว่าเสี่ยคนนี้ เป็นคนที่ดูลิเกมาตลอดเห็นตั้งแต่เริ่มเป็นนางเอกขึ้นมา
ฮะ
ค่ะ
เขาชื่นชอบลิเกมาก
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ชอบอ่ะ ก็ชอบเรามาตลอด
อืม
อ่า
เล่าเรื่องการทำอัลบั้มนี้ให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะ
อ่ะอ่ะ
อัลบั้มชุดนี้ต้องบอกเลยว่า อ่ามันต่อเนื่องมาจากจิ้งหรีดขาวสาวบางโพตอนนั้นได้มีโอกาสจับมือกับเพื่อน
ครับ ฮะ
ค่ะ
ทำแต่ชุดนี้ลงทุนเองเลยต้องบอกเลยว่า
อ่า
ยากมากมันเหมือนเราทำทุกอย่างเลยหาเพลง
ค่ะ
สคริปต์เพลงจะเอาเพลงแนวไหนอะไรยังไงหรือว่าการแต่งตัวแดนทุกอย่างเหมือนเพลงสะบัดบ๊อบเนี่ย
ค่ะ อ่ะ
อ่า
ที่พี่กำลังจะพูดเนี่ยมันเกิดจากน้องแฟนคลับคนหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
พี่ได้มีโอกาสไปต่างจังหวัด
ค่ะ
ไปช่วยร้องเพลงในงานแบบว่าแฟนคลับของพี่นี่แหละ
อ่าครับ
อือฮึค่ะ
ตอนนี้น้องก็จัดโต๊ะจีนไว้หลังเวที
อืม
ค่ะ
ก็ให้แดนเซอร์พี่ไปนั่งทานโต๊ะจีนหลังเวทีแต่สรุปแล้วโต๊ะจีนอ่ะเด็กพี่ไม่ได้ทานนั่งกับพื้นปู
อือฮึ
เออ
อ๋อ
เสื่อนั่งอยู่ ลงไปปั๊บ เราไม่ว่าใครทั้งสิ้น
ครับ
อือฮึ
อ่าก็บอกทำไมเนี่ยทำไมไม่นั่งโต๊ะจีนเจ้า
เออ
อ๋อ
ภาพเนี่ยอูสีกันสีกัน
เอา
เออ
อืม
เขาบอกให้กินโต๊ะจีนสองโต๊ะแล้วทำไมมานั่งปูเสื่อข้างล่าง
ค่ะ
อ่า
แล้วดิฉันก็สะบัดบ๊อบขึ้นรถตู้ค่ะตอนนี้น้องแฟนคลับบอกว่าโอ้ชอบจริงๆผู้หญิงคนนี้เขาทำหน้าตาแบบว่า
เออ ค่ะ
อืม
เราก็ทำไมเราก็ฟังเขาแต่งหน้าไปผู้หญิงคนนี้ชอบจริงๆเลยเธอสะบัดบ๊อบเขาทำเสียงแบบ
เอ
อื
นี้ด้วย
อ
ม
พี่ก็จดไว้จดไว้อะไรเงี้ยค่ะมันก็เป็นที่มาที่
เออ
อ๋อ
ไปของเพลงสะบัดบ๊อบมันเหมือนอารมณ์อารมณ์หนึ่งแบบ
อ๋อ
ขัดใจจังเลยสะบัดบ๊อบอะไรเงี้ยมาสะบัดแล้วเหวี่ยงแบบโอ้โห
โอ้ โห บ๊อบยาวมากอ่ะน้องๆทุกคนทำ
สะบัดบ๊อ
เอ
เห็นไหมเห็นไหม
บ
อ
เก่งเก่งเก่ง
รับรองท่านี้ฮิตติดลมบนอีกแน่เลยเพราะว่าสะบัดบ๊อบยาว
ใช่มันก็
เออ
ไปอย่างนี้
ยาวๆนิดนึงค่ะ
เออ
นะคะแล้วก็ตัดผมตัดเผ้าทรงนี้มาเพื่อ
ตรงนี้เลยเพื่ออัลบั้มชุดนี้เลย
นี่งั้นเข้าเรื่องอีกหน่อยเลยดีไหมสุวนันท์
อ่าจ้าจ้า
อ้าวก็ตอนแรกเขาบอกว่าเป็นเสียเลี้ยงแล้วเขาเขาก็บอกว่าใช่แล้วไง
อ่าบอกทำอัลบั้ม
คือทำอัลบั้ม
ใช่
แต่ตอนนี้หนักกว่านั้นครับคุณผู้ชมครับเขา
หนัก
ยังไงคะ
บอกว่า
กว่านี้อีกเหรอคะ
เสี่ยคนเนี้ยซื้อบ้านซื้อรถให้อีก
โอ
โอ้โห้ นี่ตามสูตรเป๊ะเลย
ทำไมเสียคนนี้รวยจังเลยอ่ะ
จริงหรือเปล่าครับจริงหรือเปล่าก่อน
จริงค่ะ